อยู่ตรงนู้นตัวนึง ตีไม่ได้เหี้ย เออ อุ้ย อุ้ยโดนโดน อย่าหลุดนะไม่ ไม่นะ โอ้ เห็นกล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ใส่สวยๆครับ เออ มันต้องหาแบบอย่างเงี้ยครับ หาแบบว่าดูผมมุดเข้าไปตีอ่ะดู ตีแบบสแคสสแคสอะไรไซส์สวยครับตัวนี้ กัดเป็น กบยางแก้คันจิ๋ว โอ้ต้องตีอย่างเงี้ยพื้นที่โล่งๆมันไม่กัดนะครับมันมันไอ้นี่เฉยๆ เนี่ยตีไปตีมากระแทกไปกระแทกมาเอาจนได้โอเคครับผมฝากด้วยครับกบยางแก้คันนะครับ สุดยอดมากครับ